โอ้ย ผู้เดียวเขาเจ้าเอาไข่มดแดงมาขาย ก้อยไข่มดแดงในห้องมดแดง ในการเลย มึงดู
ห่อเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
อันกระทงละ 100 เขาเจ้ากำลังห่อให้อยู่พุ้น แต่ขายอยู่หลายอยู่
เจ้าเอาเบอร์ใดนี่
เอา ไข่มดแดงใส่จังสิมีเบอร์เดี๋ยวนี้ ของดงของป่าเนี่ยเป็นบ้าบ่
เอา เวลาเฮาไปตลาด เฮาไปซื้อไข่อะ เขาก็ยังถามเฮาว่าเฮาเอาเบอร์ใด มันมีเบอร์ 0 เบอร์ 1 เบอร์ 2
เอา
ข้อยอยากรู้ว่าไข่มดแดงนี่มันเบอร์ใด
มันบ่มีเบอร์ดอก ของดงของป่า โอ้ย หาไปตัวเทียบกันเนาะ ไปเปรียบเทียบใส่กับตลาดมันได้แม่ มันก็แล้วแม่นแล้ว ไก่ไข่ไก่ มันร้อยละ 100 ได้จักหน่วย ได้จักหน่วย
เอา
ก็แม่นน่ะเนาะ
ไข่มดแดงเจ้าก็ต้องรู้ว่า 100 น่ะมันได้จักหน่วย เจ้าต้องไปนับเบิ่งว่ามันได้จักหน่วย มันคุ้มบ่ โอ้ย
ว่าไปอีกแล้วเนาะ ผู้ใดสิมานับไข่มดแดงขายอยู่นี่ โอ้ยเนาะ
โอ้ย เดี๋ยวก็เสียเปรียบเขา ซื้อไข่มดแดงยังบ่นับหน่วย 100 มันก็ต้องได้หน่วยละจักบาทจักบาท มันก็ต้องไล่ไปตั๊วเนาะ อันนี้ซื้อไข่มดแดง ซื้อมา 100 วางปั๊บโลด บ่นับฮอดหน่วยมันบัดนี้แหม ปลาหมึก
พวกนี้นี่เป็นมืออาชีพ เข้าใจบ่ ก็ว่ามืออาชีพนี่มันใช้กับมือใหม่ซะส่วนหลาย คือเครื่องจักรกลนี่มันอาจสิบ่ทันใจปานใด เพราะว่าขนาดของปลาหมึกนี่มันมีความสำคัญ เพราะนั้นตัวละ 80 บาท ตัวละ 40 บาท ตัวละ 20 บาทนี่ ถ้าเฮาใส่เครื่องปั่นคือกันนี่ มันสิบ่กรอบท่อกัน เพราะฉะนั้นวิธีนี้นี่เขาเรียกว่าบ่แม่นมืออาชีพ แต่ว่าตีนอาชีพ สามารถผลิตได้คือกันเบิด แล้วก็ได้ความนุ่มเหนียว พวกนี้มันต้องสัมผัสเด้ มันต้องสัมผัสให้ได้ท่อกันเป๊ะๆเลย
ยืด
แม่น ยืดนี่ แม่น คันใช้ตีนอาชีพนี่คือ มันสิเข้าใจน้ำหนัก
ยืด
แม่น ตัวน้อยตัวใหญ่สิเป็นซั่น
ข้าวโพดจ้า ข้าวโพด ข้าวโพด ข้าวโพดจ้า ข้าวโพด
ข้าวโพดบ่แม่ค้า
จ้า
แก่บ่นี่ ข้าวโพดแก่บ่
แก่จ้า แก่มาแต่พู้น ทางซุ้มภูทองพุ้นค่ะ
โอ้ย หิวนอนเว้ย ข้อยจะไปซื้อกาแฟเย็นอยู่ปั๊มนี่เด้ เจ้าสิฝากข้อยซื้อหยังบ่
เออ เอาชาเขียวมาให้นำเนี่ย
ชาเขียวบ่ เอาแก้วหนึ่งบ่
เออ นั่นล่ะ จะจวดเลยเด้อ เอาหวานๆ แหน่จักหน่อย
อ่อนหวานแหน่
เออ
ข้อยก็เป็นคนจังซี่อยู่แล้วแหม ข้อยสิไปอ่อนหวานอ่อนเหวินอีหยัง ข้อยก็เป็นคนกระโชกโฮกฮากกระด้าง ข้อยเว้าหยังข้อยก็เว้าตรงไปตรงมา สิมาให้ข้อยปรับโตไปอ่อนหวานแหน่จักหน่อยได้จั่งไหน เป็นจังซี่อยู่แล้ว
โอ้
สวัสดีครับ
เอ้า เป็นไงครูยา ฮะ เป็นหยังจังซั่น
โอ้ เจ็บขาพ่อ
อ้าว เป็นอิหยังล่ะ
ไอ้นี่แหละครับ ย่างบ่ค่อยได้ นอนอยู่โรงพยาบาลเขาก็ออกมาครับ
ฮะ นอนโรงพยาบาล
ครับ
ห่วย ก็ว่าจังซั่นเนาะ บัดนี้เนาะ แสดงว่าเซาเป็นคนชั่วแล้วตัวซั่น
เอา คือสิว่าผมเป็นคนชั่ว
เอา ตัวว่าตัวนอนโรงพยาบาลแม่นบ่
ครับ
ก็จังซั่นตัว คนไปยามคนป่วยอยู่โรงพยาบาลเขาถามกันว่าจังได๋ซั่น เอา
เจ้าดีขึ้นแล้วบ่
อันนี้ซั่น
แสดงว่าตอนที่ผมบ่สบาย ผมนอนอยู่โรงพยาบาล ผมเป็นคนชั่ว
ก็จังซั่นตัว ดีขึ้นแล้วบ่
ครับ ดีขึ้นแล้ว
อันนี้ซั่น